สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดทุกคลิปนะคะ ชมช่องเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกัน วันนี้จะนำเสนอในหัวข้อเรื่อง กลถีบค่ะสำหรับใช้ป้องกันตัวไม่ให้ผู้เข้ามาทำร้ายเราเข้ามาถึงตัวได้ค่ะ แต่ก่อนที่เข้าจะชมคลิปนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเครือข่ายของเราที่ขึ้นบนหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาชมคลิปสาธิตการถีบเลยค่ะ เชิญค่ะ
แล้วค่อยๆซุดเข้าไปฮะ
ดูกันให้ตัวนะครับ
โอ้โหแล้วถีบ เข้าแทบน็อกเลยครับถีบเข้ากระโดงคางครับโอ้โห
ถีบนี้เริ่มต้นด้วยกลค่ะ กลยกเท้ารุกบุกไปหน้านะคะ ตามมาด้วยไม้ค่ะ ไม้นี้ฝ่า ส้นเท้า แล่นเข้าใส่ค่ะ ต่อไปเป็น เรื่องของถีบ ถีบขาเหยียดพุ่งฉลุย ลุยหน้าไป ตามด้วยตบ ตบลงให้เต็มเท้า ตบลงให้เต็มหน้าด้วยฝ่าเท้าค่ะ ท่านผู้ชม เป็นอันว่าจบกลเม็ดเคล็ดลับในการถีบกันแล้วนะคะ ลองไปฝึกไปทำเพื่อเป็นการป้องกันตัวหรืออาจมีเหตุฉุกเฉินขึ้นเฉพาะหน้านะคะ เราก็สามารถป้องกันตัวได้ เรียนกลเม็ดเคล็ดลับกันแต่พอสมควรนะคะ อาศัยที่ว่าใครมาไม่ดีก็ยันหน้าออกไปก่อนค่ะ วันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะคะ พูดถึงการถีบถ้าหน้ายื่นหน้ามายื่นขาใส่เลยค่ะท่านผู้ชม เรามีสิทธิ์ในการป้องกันตัวนะคะ แม้ว่าจะอยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจหากเกิดเหตุเฉพาะหน้าขึ้นมาตำรวจก็คว้าไม่ทันเช่นกันค่ะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อยากล้มอยากตายบ่เสียดายดอกเด้อศาสตร์นี้ คันเป็นจังสี สิลีทนอยู่ทำไม เป็นยูทูบเบอร์เที่ยวเจอเรือนจำถามไทย ทำคลิปออกมาทีไร ต้องเที่ยวไปเยี่ยมศาลอาญา